ผมมีความฝันอย่างหนึ่งในชีวิต
อืม
อะไรครับตูน
ผมอยากโดนนักคอมด่าครับ
อยากโดนนครด่า
นี่จริงๆ
เอาละ
จริง ๆ ครับ
ที่ผมลากมาเนี่ยคือมาเติมความฝันให้ชายคนหนึ่ง ให้นักร้องร็อกอันดับหนึ่งของประเทศไทย ได้โดนปูชนียบุคคลในวงการตลก
ครับได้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 
อ่า
เอาเก้าอี้มา
นักคอมครับเราช่วยให้ผู้ชายคนหนึ่งได้
อ่า
ได้สำเร็จความฝัน
โอ้โหคนจะเกลียดกูทั้งประเทศไหมเนี่ย
อ่าเชิญได้สง่าครับ
ฮะ ครับ
นี่คือความฝันคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการคนค้นคนครับ
ครับ
ผู้ชายคนนี้มีความฝัน
ใช่
และวันนี้ความฝันของเขาเป็นจริงขอบคุณคุณโน้ตอุดม
ผมก็พยายามจะ
ที่พาเด็กคนนี้หุย
ทำคือน้องเขาก็พยายามเต็มที่ที่จะมาถึงจุดนี้
ครับผม
ทำตัวเองฝึกฝนร้องเพลงมีชื่อเสียงเพื่อมาถึงจุดสูงสุดเพื่อมาโดนนักคอมด่าครับก็คือ
ครับผม
มันจะเติมเต็มเขาหมดทุกอย่างเลยครับอย่างนั้นช่วยรบกวนนักคอม
โอ้โห
จริงๆแล้วฮะ
วิ่ง
กูไม่เคยเจอ
วิ่งสุดมุมประเทศ
ฮะ
ความฝันมีแค่นี้
ครับ
เพื่อจะโดนนักคอมด่า
ใช่
พี่
ฮะ
พี่ด่าแล้วพี่คิดเอาแล้วกัน คนรักเขาทั้งประเทศอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วพี่จะมีที่ยืนไหม
คือ คุ้มเห็นเห็นนักคอมด่าไปทีนึงแล้วคนทั้งประเทศก็ด่านักคอม คุ้มเห็นเห็นลงทุนครั้งเดียวเกลียดกันทั้งประเทศ ตูนต้องยั่วโมโหก่อนต้องกวนตีนเขาก่อน
พ่อด่าเลยจะไปกลัวอะไรเราอยู่อีกไม่กี่วัน พี่พี่ตูนบอดี้สแลม
ใช่
ทำไมเกิดเรื่องอะไรขึ้นเขาขโมยบ้องพี่เหรอ
มา ตูนน่ะคนอื่นไม่มีปัญหามามีปัญหากับผม
ทำไมฮะ
คิดได้ไงมาหึงก้อยใส่ผมอ่ะ
โอ้โห
เออ เฮ้ย ผมบอกว่าคุณก็สมกันดีอยู่แล้วของผมก็คือแค่ถ่านไฟเก่า
โอ้โหถ่านไฟเก่าอ๋อพี่ตูนมีก้อยพี่เบิร์ดไม่เหมาะกับก้อยพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดน่าจะเหมาะกับพวกนี้โป้งเท้าอะไรอย่างเงี้ยพี่
นี่ปะ
ไปแอบเติมมาใช่ไหม แต่มาถึงมาถึงจอดรถปั๊บ เดินล็อกกำแพงทำไม
ดูบรรยากาศไง เขาบอกให้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ คนอื่นอยู่ได้แต่ผมมันน่าเห็นใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วเคลียร์ให้จบ
แล้วจะบอกว่า
เคลียร์เลย
คือพี่ตูนเนี่ยใส่กางเกงเอ่อรัดรูป
อ่ะ อ่ะ
นะฮะ
เดฟเดฟ
นี่ไปซื้อมั่ง อยากจะเหมือนพี่ตูน
ใช่
พอใส่แล้วเป็นไง
ออกแนวจิ้งเหลนว่ะ
เคลียร์เขาเลยเคลียร์
ดีนะ
ช่วยกันก่อนอยู่ช่วยกันก่อน
พี่ตูนครับ
เฮีย ดีนะเป็นตูนบอดี้สแลม
อ่า
ทำไมอ่ะ
ถ้าเป็นคนปกติทั่วไป
อ่า
ถ้าเดินคู่กันกับพี่เป็นไง
ไม่เกินกิโลหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวสายตรวจก็ลากไปแดก
แต่นี่พี่ตูนเขาวิ่งช่วยชาติคุณโรเบิร์ตเขาวิ่งจากเบตงถึงเชียงรายครับ
นี่หยุดงานมาสองเดือนกูวิ่งอยู่ในบ้านกูไม่มีใครเข้าไปเห็นเองอะ
เห็นบอกว่าจะเดี๋ยวจะวิ่งใช่ไหม
ใช่
ของพี่ตูนจากเบตงถึงเชียงราย
ครับผม
ของพี่จากไหน
วิ่งจากบ้านผมถึงคลองเตยล็อกหก
ของเขาสามเซตแล้วพักของพี่เป็นไง
ผมวิ่งรวดเดียวเลย
ไม่ทำไมวิ่งได้นานอ่ะ
หยุดส่งเดชไม่ได้ด่านเยอะ
จะบอกว่านี่งานแรกเลยนะ
อ่า
หลังจากโควิดงานเราหายหมดวันนี้งานแรกเลย
งานแรกก็ฟรีเลย แต่ไม่เป็นไร
อ่า
ผมคือหลังจากทีมงานพี่ พี่โน้ตติดต่อมาใช่ไหมติดต่อมาหาผมว่าว่าเฮียกับพี่ตูนอยากได้พวกเราไป
เออ เออ
ผมก็โทรพ่อมีงานเข้าไอสัตว์ได้ทำงานแล้ว เป็นงานช่วยพี่ตูนอ๋อโอเคโอเคโอเค เสียงจากดีใจอ๋อเหรอโอเคโอเคโอเค แค่นี้ก่อนนะคุณนอนอยู่
แต่คุ้มแต่คุ้มกูลอกกูจับไปสี่ชามแล้ว
ขอบคุณเฮียนะฮะที่ให้พวกเราได้ทำสิ่งดีๆเพื่อสังคม
โอ้ย โอ้ยโอ้ยขอบพระคุณมากครับพวกเราขอบพระคุณมากเลยครับ
ขอบคุณพี่ตูนด้วย
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ทำไปเถอะครับสิ่งดีๆแต่บอกกับ เอ ไอ นิดนึงว่าผมไม่ได้เป็นนักศึกษาอย่างที่เขาบอกนะ ผมก็ลงไป
อ๋อ
บอกเป็นนักศึกษาแก้ไขใหม่เรียบร้อยสบายแล้ว
ได้ไหม
เป็นเกษตรกรเลยกู
เดี๋ยว
ติดคุกกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
ก่อนก่อนที่พี่จะเล่นอะไรต่อผมมีความฝันอย่างหนึ่งในชีวิต
อืม
อะไรครับพี่ตูน
ผมอยากโดนนักคอมด่าครับ
อยากโดนนครด่า
นี่จริงๆ
เอาละ
จริงๆครับ
ที่ผมลากมาเนี่ยคือมาเติมความฝันให้ชายคนหนึ่ง ให้นักร้องร็อกอันดับหนึ่งของประเทศไทย ได้โดนปูชนียบุคคลในวงการตลก
ครับได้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 
อ่า
เอาเก้าอี้มา
นักคอมครับเราช่วยให้ผู้ชายคนหนึ่งได้
อ่า
ได้สำเร็จความฝัน
โอ้ย
โอ้โหคนจะเกลียดกูทั้งประเทศไหมเนี่ย
อ่าเชิญนายสง่าครับ
ฮะ ครับ
นี่คือความฝันคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการคนค้นคนครับ
ครับ
ผู้ชายคนนี้มีความฝัน
ใช่
และวันนี้ความฝันของเขาเป็นจริงขอบคุณคุณโน้ตอุดม
ผมก็
ที่พาเด็กคนนี้
โอ้ย
พยายามจะ ทำคือน้องเขาก็พยายามเต็มที่ที่จะมาถึงจุดนี้
ครับผม
ทำตัวเองฝึกฝนร้องเพลงมีชื่อเสียงเพื่อมาถึงจุดสูงสุดเพื่อมาโดนนักคอมด่าครับก็คือ
ครับผม
มันจะเติมเต็มเขาหมดทุกอย่างเลยครับอย่างนั้นช่วยรบกวนนักคอม
โอ้โห
จริงๆแล้วฮะ
วิ่ง
กูไม่เคยเจอ
วิ่งสุดมุมประเทศ
ฮะ
ความฝันมีแค่นี้
ครับ
แค่นี้
เพื่อจะโดนนักคอมด่า
ใช่
พี่
ฮะ
พี่ด่าแล้วพี่คิดเอาแล้วกัน คนรักเขาทั้งประเทศอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วพี่จะมีที่ยืนไหม
คือ คุ้มเห็นเห็นนักคอมด่าไปทีนึงแล้วคนทั้งประเทศก็ด่านักคอม คุ้มเห็นเห็นลงทุนครั้งเดียวเกลียดกันทั้งประเทศ ตูนต้องยั่วโมโหก่อนต้องกวนตีนเขาก่อน
พ่อด่าเลยจะไปกลัวอะไรเราอยู่อีกไม่กี่วัน
อยู่หลายวัน
ฮะ
อยู่หลายวัน
ก่อนด่าเดี๋ยววอร์มก่อน ต้องวอร์มนิดนึง
ยิ้มเฮียอะไรได้สัตว์
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
โอ้โห ฟินไหมฟินแล้วครับ
ผมไม่รู้ว่า
ฟินแล้วครับท่านผู้ชม
ไม่รู้ว่ากล้องจับหน้าพี่ตูนได้หรือเปล่า
โอ้โห
ที่มาถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอีกคุณผู้ชม
โอ้โห
ฟินแล้วฟินแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณนักคอมครับผม
มาละฮะเดี๋ยวขอเวลาไปทำใจแป๊บหนึ่งฮะ มันมันซาบซึ้งเดี๋ยวขอไปแอบร้องไห้ก่อนครับ